อนุเวินถือวิสาสะตามมาที่ตลาดทะเลโดยไม่ได้มีใครชวนเธอมา เธอเจ้ากี้เจ้าการสั่งคนรับใช้ทำนู่นทำนี่แล้วยังหาเรื่องชวนพระเอกออกไปเดินตลาดอ้างว่าต้องการให้พระเอกช่วยเลือกผ้าปูที่นอนใหม่มอบให้แก่นางเอกแทนผืนเดิมที่เก่าแล้วนางเอกเห็นว่าพระเอกพาอนุเวินมาเดินตลาดก็เกิดหึงโดยไม่รู้ตัวพระเอกฝากกุยไปนำผ้าผืนใหม่มาให้เธอก็ไม่ยอมรับ ข้าวเย็นก็ไม่ยอมทานพระเอกจึงต้องลงมือทำบะหมี่ไปง้อทั้งที่ตัวเองกลัวไฟและทำกับข้าวไม่เป็น บะหมี่ที่พระเอกทำมาหน้าตาไม่ได้น่ากิน รสชาติก็เค็มจนแทบกินไม่ได้แต่เมื่อนางเอกรู้ว่าพระเอกตั้งใจทำให้เธอโดยเฉพาะ เธอก็กินบะหมี่อย่างอร็ดอร่อยแถมยังชมว่าบะหมี่นี้อร่อยที่สุด ฐานเซียง สาวใช้คนสนิทของอนุเวินรีบคาบข่าวเรื่องพระเอกเข้าครัวเพื่อนางเอกมารายงานแก่อนุเวินทำให้อนุเวินยิ่งริษยาและเกลียดนางเอกมากขึ้น พร้อมกับนึกย้อนถึงอดีต ตอนนั้นเธอหนีออกจากบ้านจนถูกโจรภูเขาย่ำยี เธอป้องกันตัวจนพลั้งมือฆ่าโจรภูเขาตายพระเอกตามมาช่วยและปกปิดเรื่องเสื่อมเสียที่เกิดขึ้นโดยยอมแต่งเธอเข้าสกุลนิ่งตั้งแต่นั้นมาในใจของเธอก็มีพระเอกมาตลอดจนไม่ยอมให้ใครมาแย่งเขาไปจากเธอได้ง่ายๆ ชิงหวินน้องสาวของนางเอกตามมาจีบแม่ทัพซือเหวยถึงค่ายทหารเธอทำให้ตนเองขาแพงซือเหวยจึงให้เธอเข้าไปรักษาในค่ายชิงหวินจึงมีโอกาสสารภาพรักซือเหวยแต่ซือเหวยปฏิเสธด้วยเหตุที่ว่าเขาเห็นเธอเป็นเพียงน้องสาวเท่านั้นทำให้น้องชิงหวินเสียใจและไม่ขอพบหน้าซือเหวยอีก ขณะเดียวกัน ที่เรือนจัดเลี้ยงวารี เหลียนเซียง นักดนตรีสาวก็มาขอทำงานกับแม่นางสุยแม่นางสุยรับเข้าทำงานด้วยความเมตตา เหลียนเซียงรีบคุกเข่าคำนับเป็นการขอบคุณจนแม่นางสุยต้องรีบจับแขนประคองขึ้นแต่มันกลับทำให้เหลียนเซียงเจ็บแผล แม่นางสุยจึงรู้ว่าร่างกายของเธอนั้นเต็มไปด้วยแผลที่ถูกเจ้านายเก่าทารุณ แม่นางสุยจึงไปซื้อครีมลดรอยแผลจากนางเอกส่วนนางเอกก็ขอให้แม่นางสุย ช่วยเรื่องงานจัดเลี้ยงเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ แม่นางสุยยินดีช่วยอย่างเต็มที่ โดยงานถูกจัดขึ้นที่เรือนจัดเลี้ยงวารี แม่นางสุยเต้นรำเปิดงาน มีเหรียญเซียงดีดพิณบรรเลงเพลงเสียงพิณบรรเลงเพราะจับใจ เมื่อการแสดงจบนางเอกจึงต้องการพบกับเหลียนเซียงแต่เหลียนเซียงหวาดกลัวนางเอกและกล่าวว่านางเอกคือเจ้านายที่ทารุณเธอ ทำให้คนทั้งงานเริ่มเข้ามามุงพระเอกยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เหลียนเซียงให้อภัยนางเอกแม้ต้องคุกเข่าต่อหน้าเพื่อขอโทษเขาก็ยอมแต่พระเอกเป็นถึงขุนนางวังหลวง นางเอกจึงยอมให้เขาถูกหมิ่นเกียรติไม่ได้ เช่นเดียวกันกับอนุเวินที่แอบดูเหตุการณ์และเป็นผู้วางแผนให้เหลียนเซียงเปิดโปงความโหดร้ายของเนี่ยซางอี อนุเวินส่งสัญญาณให้เหลียนเซียง ยอมให้อภัยนางเอกโดยที่ไม่ต้องมีใครคุกเข่าต่อหน้าทั้งนั้น แม้เหลียนเซียงจะยอมให้อภัย แต่คนในงานต่างก็รุมสาปแช่งนางเอกและพาแกแอนตี้ครีมที่เธอทำ พระเอกพานางเอกที่เสียใจหนักกลับมาที่บ้าน และคิดว่าการปรากฏตัวของเหลียนเซียงดูผิดปกติ เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องทางสกุลนิ่งได้ชดเชยเงินให้แก่เธอจนเป็นที่น่าพอใจแล้ว ในตอนนั้นเอง เธอก็ไม่ได้เอาเรื่อง แล้วทำไมตอนนี้กลับมาเปิดโปงเรื่องเลวร้ายนี้อีก ความวุ่นวายค่ำคืนนี้ยังไม่จบ เมื่อร้านของนางเอกถูกชาวบ้านที่ไม่พอใจ บุกเข้าทำลายสินค้าและข้าวของจนพังพินาศ นางเอกรีบมาที่ร้าน เธอใช้มือกวาดหากระปุกครีมที่ยังดีอยู่ จนมือโดนกระปุกครีมที่แตกบาดเลือดซิบ พระเอกสงสารจับใจ เขาเข้ามาห้าม และช่วยเธอเก็บครีมที่กระจัดกระจาย นางเอกร้องไห้ เธอตัดพ้อว่าเธอไปที่ไหน ก็ไม่พ้นฉายาหญิงอสรพิษ ทั้งที่เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอเคยทำเรื่องร้ายอะไรไว้บ้าง ทำพระเอกเริ่มรู้สึกผิด ที่ทำให้นางเอกต้องถูกประณามในสิ่งที่เธอไม่ได้ก่อ พระเอกจึงยอมบอกความจริง ว่านางเอกคือจี้ม่าน ลูกสาวเจ้าของเรือหวนสมุทรไม่ใช่เนี่ยซางอี นางเอกดีใจ แต่โกรธพระเอกที่บอกเรื่องนี้แก่เธอช้าไป เธอจึงไม่สามารถแก้ต่างให้ตนเองได้ แม้จะป่าวประกาศบอกชาวบ้านไปในตอนนี้ ก็คงไม่มีใครเชื่อ นางเอกไล่พระเอกให้พ้นหน้า และร้องไห้อยู่ในร้านเพียงคนเดียว ความโชคร้ายของนางเอกยังไม่สิ้นสุด เมื่อเหรียญเซียงถูกสั่งเก็บ วันถัดมา จึงมีคนพบเหรียญเซียงถูกฆ่าตายภายในห้องพักของเรือนจัดเรียงวารี มีจี้หยกของนางเอก ชี้ชัดว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้อง เถ้าแก่หวังรับคำสั่งจากแต้เท้าหลิง จึงออกโรงขอให้พระเอกสะสางคดีนี้อย่างเป็นธรรม แม้นางเอกจะเป็นคนในครอบครัว พระเอกกลัวเรื่องนี้จะถึงศาลต้าหลี จึงออกคำสั่งจับตัวนางเอกมาขังคุก จนกว่าการสืบสวนคดีจะแล้วเสร็จ นางเอกถูกจับขังคุกโดยไม่รู้ว่าตนเองผิดอะไร อีเซียนตามมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอรู้ แล้วบอกว่าพระเอกกำลังหาทางช่วยอยู่ นางเอกจึงเข้าใจสถานการณ์ พระเอกพยายามสืบพยานบุคคลอย่างแม่นางสุย แต่นางไม่เชื่อถือในตัวของพระเอก จึงไม่ได้ให้การอะไรที่เป็นประโยชน์ กุยไปจึงต้องรับหน้าที่สะกดรอยตามแม่นางสุย หากมีอะไรคืบหน้าจะได้รายงานพระเอกได้ทันที ฝั่งของเฒ่าแก่หวัง หาทางให้นางเอกลงชื่อในหนังสือรับสารภาพ จึงจ้างคนปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ นำตัวนางเอกไปทรมาน นางเอกถูกบังคับโดยการใช้เหล็กลนไฟหน้าไปที่ผิว โชคดีพระเอกมาช่วยไว้ได้ทัน แผนการของเฒ่าแก่หวังจึงไม่สำเร็จ นางเอกถูกพาตัวมาขังคุกเหมือนเดิม พระเอกคอยเฝ้าดูแลไม่ห่าง นางเอกไล่ เพราะยังโกรธเรื่องปิดบังว่าเธอคือจี้ม่าน แต่พระเอกก็ไม่ไปไหน พระเอกยอมรับผิดและขอโทษเรื่องที่โกหก เขาเอื้อมมือมาโอบกอดนางเอกไว้ ทั้งที่มีลูกกรงขวางกั้นระหว่างเขากับเธอ พร้อมบอกว่าเขาไม่รู้จะไถ่โทษได้ยังไง หากภายหน้ามีโอกาส เขาก็ยินดีชดเชยความผิดตามที่เธอต้องการ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสนั้นไหม เขาจึงขออยู่เคียงข้างเธอ และจะลากคนผิดตัวจริงมาลงโทษให้ได้ นางเอกได้ยินดังนั้น จึงยอมให้อภัยพระเอก กุยไปตามเฝ้าแม่นางซุย พอเห็นว่าแม่นางซุยกำลังถูกนักเที่ยวราตรีทำรุ่มร่าม บังคับให้เธอกินเหล้า กุยไปก็เข้าช่วย กุยไปอาสากินเหล้าแทนแม่นางซุยจนเมา กลายเป็นแม่นางซุยต้องมาคอยดูแลกุยไปที่เมาหนักเพราะไม่เคยกินเหล้ามาก่อน ทำแม่นางซุยเอ็นดูในความทึ่มของเขา ที่จริงแม่นางซุยรู้มาตลอดว่ากุยไปคอยสะกดรอยตามเธอ พอเธอได้กลิ่นตัวของกุยไปทุกครั้ง ที่เขาเข้ามาอยู่ใกล้ ทำให้เธอฉุกคิดวันที่เหลียนเซียงถูกฆ่า แม่นางสุยยอมให้การกับพระเอก วันที่เกิดเหตุในห้องของเหลียนเซียง มีกลิ่นตัวของชาวประมงของพรรคเจียวหลง พระเอกจึงวางแผนกับแม่นางสุย ปล่อยข่าวว่าแม่นางสุยเห็นหน้าคนร้าย และกำลังรอให้การเรื่องนี้อยู่ ทำให้คนร้ายตัวจริงตกหลุมพราง รีบกลับไปรายงานหัวหน้าพรรคเจียวหลง ที่ตอนนี้ถูกใต้เท้าหลิงช่วยตัวออกมาจากคุก พวกมันบุกไปหาแม่นางสุยหวังฆ่าปิดปาก กุยไปคอยอารักขาแม่นางสุยอยู่ จึงออกมาช่วยปกป้องแม่นางสุยไว้ และไม่นานกำลังเสริมก็ตามมา ทำให้พวกมันล่าถอย ด้านอาหลังเมื่อรู้ว่านางเอกกลายเป็นผู้ต้องหา ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ใช้ลูกน้องแอบสืบคดีอย่างลับๆ จนรู้ว่าหัวหน้าพรรคเจียวหลง มีแผนบุกที่ว่าการอำเภอเพื่อจัดการกับพระเอก เขากลัวนางเอกจะเป็นอันตรายไปด้วย จึงรีบนำลูกน้องไปที่ว่าการอำเภอทันที ด้านพระเอกก็คาดการณ์ทุกอย่างไว้อยู่แล้ว จึงนำตัวนางเอกออกมาจากคุกและพาไปซ่อนตัวอยู่ในห้อง พร้อมสั่งนางเอก หากได้ยินเสียงอะไรห้ามออกมาเด็ดขาด พระเอกออกไปรับมือหัวหน้าพรรคเจียวหลง ที่ยกพวกมากับลูกน้องหลายสิบคน หัวหน้าพรรคไม่ยอมถูกจับตัวง่ายๆทำให้เกิดปะทะกัน อาหลังตามมาสมทบเข้าช่วยฝ่ายของพระเอกทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือด แต่แล้วพระเอกก็พลาดถูกเข็มพิษเล่นงานทำให้ตาผ้าม่วงประคองตัวเองแทบไม่อยู่หัวหน้าพรรคเจียวหลงได้จังหวะตรงเข้าทำร้ายพระเอกจนกระอักเลือด นางเอกเป็นห่วงพระเอกมากเธอจึงขัดคำสั่งของพระเอกวิ่งออกมาจากห้อง มุ่งตรงไปตามเสียงที่เกิดการต่อสู้จนพบสภาพของพระเอกที่ยืนก็แทบจะไม่ไหว เธอเข้าประคองพระเอกทันทีเป็นจังหวะเดียวกับที่หัวหน้าพรรคง้างดาบ กำลังจะฟันลงมาพระเอกตัดสินใจใช้ตัวเองบังนางเอกไว้หลังเห็นนางเอกกำลังตกอยู่ในอันตรายก็ตรงเข้าช่วยจัดการหัวหน้าพรรคตายคาที่ นางเอกปลอดภัยแต่พระเอกสลบไปเพราะบาดเจ็บก่อนหน้านี้ นางเอกเฝ้าดูแลพระเอกอยู่หลายวัน จนอาการของเขาดีขึ้นพระเอกฟื้นขึ้นมา กุยไปก็รีบรายงานทันทีว่าคนร้ายสารภาพแล้วว่าใส่ร้ายนางเอก รวมทั้งสารภาพเรื่องฆ่าผู้อพยพที่วัดรางด้วยแต่พระเอกยังมีเรื่องให้กุยไปสืบต่อเพราะก่อนหมดสติเขาจำได้ว่าเห็นเครื่องหมายของพรรคชาอยู่บนแขนของหัวหน้าพรรคเจียวหลงเขาสงสัยว่าพรรคเจียวหลงกับพรรคชาอาจเกี่ยวข้องกัน รวมถึงเรื่องที่อาหลางรู้ความเคลื่อนไหวของพรรคเจียวหลงล่วงหน้าว่าจะบุกมาที่ว่าการอำเภอ กุยไปรับคำสั่งก่อนจะรายงานพระเอกต่อว่านางเอกจะไปเรือหวนสมุทรทันทีที่พระเอกฟื้น ทำให้พระเอกหน้าจอย นางเอกเข้ามาพอดีเธอดีใจที่พระเอกฟื้น รีบถามว่าเขาเจ็บตรงไหนอีกหรือเปล่า พระเอกจับมือของนางเอก แล้วทาบไปที่อกด้านซ้ายตรงหัวใจพร้อมบอกว่าตรงนี้ไม่ค่อยสบายทำนางเอกชะงักเข้าใจดีว่าพระเอกพยายามรั้งไม่ให้เธอกลับเรือหวนสมุทร แต่นางเอกก็ตัดสินใจไปแล้ว เธอให้เหตุผล ว่าเธอไม่ใช่เนี่ยซางอีคู่หญิงของสกุลนิ่ง จึงไม่สมควรอยู่ที่นี่พระเอกรั้งเธอไว้อีกครั้ง บอกว่าเขาไม่เคยเห็นเธอเป็นเนี่ยซางอีแต่นางเอกใจแข็งมากเธอยืนยันกับเรือหวนสมุทรพร้อมขอพาตัวมู่ซีไปด้วย นางเอกเดินทางพร้อมมู่ซีกลับไปที่เรือหวนสมุทร คนบนเรือโดยเฉพาะซางเซิน พากันดีใจ แต่นางเอกจำซางเซินและคนเรือไม่ได้ ทำให้ทุกคนแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นมูซีจึงเล่าเหตุการณ์คร่าวๆให้ฟัง ว่านางเอกตกน้ำจนความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้ซางเซิน ช่วยฟื้นความทรงจำให้นางเอก เธอพานางเอกกลับไปห้องส่วนตัวที่นางเอกเคยพักภายในตกแต่งหรูหราเสื้อผ้าเครื่องประดับราคาแพงเต็มไปหมด ของนางเอกและมู่ซีต่างก็สนุกและตื่นตากับของสวยงามที่อยู่ตรงหน้า สางเซินเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาให้ฟังไปเรื่อยๆ ทั้งยังขนตำราและสูตรเครื่องสำอางที่นางเอกคิดค้นออกมาให้ดู แต่นางเอกก็ยังจำอะไรไม่ได้ ตกดึก พระเอกหาทางให้นางเอกกลับบ้านกับตนเอง เขาพาคนของที่ว่าการอำเภอ มาที่เรือหวนสมุทร ออกคำสั่งให้ทุกคนลงจากเรือ อ้างว่าเรือไม่ได้รับการซ่อมแซมมานาน ต้องบูรณะครั้งใหญ่ ที่พักชั่วคราวของทุกคนคือที่ว่าการอำเภอ นางเอกยอมลงเรือ ไม่ยอมกลับไปกับเขา เธอเลือกที่จะไปนอนที่ร้านเครื่องแป้งของตนเอง พระเอกแอบตามมาดู เห็นเธอนอนไม่มีผ้าห่มอยู่กับตัว พระเอกก็ย่องเอาผ้าห่มมาห่มให้ นางเอกยังหลับไม่สนิท รู้ว่าพระเอกคอยเป็นห่วงก็ปลื้ม เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกเดินทางไปหาแม่นางสุย เพื่อขอบคุณแม่นางสุยที่ยอมเป็นพยานทำให้จับคนร้ายตัวจริงได้ พร้อมบอกเรื่องที่เธอคือจี้ม่าน บุตรสาวของดาบอันดับหนึ่งแห่งเรือหวนสมุทร แต่ขอร้องให้เรียกว่าเนี่ยซางอีเหมือนเดิม เพราะตอนนี้เธอยังเปิดเผยสถานะที่แท้จริงไม่ได้ และชวนแม่นางสุยมาเป็นหุ้นส่วนของร้านเครื่องแป้ง เวลาต่อมา อาหลางได้รับคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคเจียวหลง เขาถูกเถ้าแก่วางนัดพบที่เรือนจัดเลี้ยงวารีทันที เพื่อชวนเข้าพวก และอาหลางก็ตกลงร่วมมือด้วย เพราะต่างก็มีศัตรูคนเดียวกันคือพระเอก นางเอกพาคุณหนูเซียน มาคุยเรื่องธุรกิจกับแม่นางสุยที่เรือนจัดเลี้ยงวารีพอดี ทำให้อาหลางพบกับมู่ซีและซางเซิน อาหลางเดินเข้ามาทักทาย ว่าทำไมมาอยู่กันที่นี่ ซางเซินหลุดปากว่ามาเฝ้าคุณหนู แทนที่จะเรียกว่าฮูหยินตามมู่ซี ทำให้อาหลางสงสัย และฟังทั้งคู่เถียงกัน จนรู้ความจริงว่านางเอกคือจี้ม่าน แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง และยังสั่งลูกน้องให้แกล้งทำเป็นไม่รู้ตามไปด้วย เพื่อความปลอดภัยของนางเอก ตลาดทะเลมีการจัดงานเทศกาลโคมไฟ อนุเวินแต่งตัวสวยมาชวนพระเอกไปเที่ยวงาน แต่พระเอกปฏิเสธอ้างว่าติดราชการ ซึ่งที่จริงเขารีบไปชวนนางเอกไปเที่ยวงาน แต่ก็ไม่ทันอาลางที่ชิงตัดหน้าพานางเอกไปเที่ยวก่อน พระเอกตามมาหานางเอกภายในงานจนเจอ เห็นจังหวะอาลางให้ดอกไม้แก่นางเอกพอดี แต่นางเอกไม่ยอมรับ ทำให้เอกพอใจ รีบวิ่งไปซื้อดอกไม้ไฟมาถือไว้ ทำทีว่าตัวเองก็มาเที่ยวงานและบังเอิญเจอกัน ทั้งสามคนจึงได้เที่ยวงานด้วยกัน ด้านกุยไปก็ได้ไปเที่ยวงานกับแม่นางสุย แม่นางสุยแสดงออกอย่างชัดเจนว่าชอบกุยไป แต่กุยไปก็ทำทึ่มไม่รู้ไม่ชี้ ในขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขกับงานโคมลอย คุณหนูเซียนกลับมีความทุกข์พอได้รับจดหมายจากน้องชายที่ส่งมาขอเงิน500ตำลึงไปใช้หนี้พนัน ทำให้เครียด กินเหล้าเมาอยู่ที่เรือนจัดเลี้ยงวารี อีเซียนมาพบเห็นว่าเธอเมาหนัก จึงเปิดห้องให้คุณหนูเซียนได้พักคุณหนูเซียนเมามากและเอาแต่พูดเรื่องเงิน500ตำลึง อีเซียนเห็นใจจึงทิ้งตั๋วเงินไว้ให้เธอไปใช้หนี้ พระเอกและอาลาง หาวิธีเอาใจนางเอกแข่งกันโยนห่วงชิงโคมลอยที่ใหญ่ที่สุดเพื่อให้นางเอกได้ลอย ทั้งสองมีโอกาสโยนห่วงกันคนละ3ครั้งเท่านั้นและต่างก็พลาดกันไปแล้วคนละ2เหลือเพียงตาสุดท้าย แต่ไม่ทันได้ลุ้นพอมู่ซีวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกว่าห้องเก็บสมุนไพรที่ร้านเครื่องแป้งถูกไฟไหม้ ทุกคนรีบกลับไปช่วยกันดับไฟ นางเอกกับแม่นางสุยดับไฟจนสำลักควันพระเอกกับกุยไป รีบพาตัวคนที่ตนเองรักออกมา แล้วบอกให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาจัดการเอง แม้พระเอกจะกลัวไฟ แต่ก็ยอมทุ่มเทเพื่อนางเอกจนตัวเองสลบไป ผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้คืออนุเวิน เธอทำไปเพราะอิจฉานางเอกที่มีพระเอกคอยเอาใจใส่ทุกอย่าง ณที่ว่าการอำเภอพระเอกฟื้นขึ้น มีนางเอกคอยดูแล พระเอกคิดว่าเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ดูแปลกๆนางเอกเห็นตรงกันกับพระเอกว่ามีคนวางเพลิงแต่จงใจสร้างสถานการณ์ว่าเป็นอุบัติเหตุ นางเอกขอโทษพระเอกที่ปล่อยให้เขาเข้าไปดับไฟทั้งที่รู้ว่าพระเอกกลัวไฟมากเธออยากรู้ว่าทำไมพระเอกถึงกลัวไฟมากขนาดนี้แต่พระเอกลำบากใจที่จะตอบก่อนจะบอกว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปมากไม่คิดว่าตัวเองจะกล้าเข้าไปดับไฟ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทั้งหมด มันเกิดขึ้นเพราะนางเอก นางเอกเตือนพระเอกว่าอย่าพูดแบบนี้ให้ฮูหยินของเขาได้ยิน ไม่เช่นนั้นเธอคงถูกฮูหยินของเขาอัดแน่พระเอกจึงบอกความจริงว่าเนี่ยซางอีตายไปแล้ว ก่อนหน้านี้เขาได้รับรายงานจากลูกน้องครึ่งเดือนก่อน มีชาวบ้านพบศพหญิงลอยมาถึงฝั่งชาวบ้านช่วยกันฝังศพด้วยความเมตตา ลูกน้องไปตรวจสอบก็พบว่าศพนั้นแต่งกายเหมือนกับฮูหยินใหญ่ และพบป้ายหยกจันแรมข้างขวาเป็นหลักฐานพระเอกรู้สึกผิดที่ปิดกั้นความรู้สึกของตนเองยอมแต่งงานกับเนี่ยซางอีทั้งที่ไม่ได้รัก เขาไม่ต้องการให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก จึงให้นางเอกอาบน้ำแต่งตัวใหม่แล้วจะพาไปที่ที่หนึ่ง ด้านแม่นางสุยถูกไฟลวกที่แขน มีกุยไปคอยดูแล เธอโทษตัวเองที่กลับมาร้านช้า ถ้ามาเร็วกว่านี้อาจไม่ถูกไฟไหม้ กุยไปปลอบใจ แล้วจะช่วยสืบหาความจริง ว่าร้านเกิดไฟไหม้ได้ยังไง พระเอกรีบพานางเอกมางานโคมลอยก่อนที่งานจะเลิก และบอกว่าเขาลอยโคมเพื่อเธอ ต่อไปนี้เขาจะไม่ปิดบังอะไรเธออีก ทำให้นางเอกซาบซึ้งใจมาก วันต่อมา ร้านเครื่องแป้งเปิดทำการตามปกติ แต่ก็ไม่มีลูกค้าเหมือนเดิม เพราะอนุเวินกุข่าวใส่ร้ายว่าการใช้ครีมของนางเอก เป็นเรื่องน่าอับอายจากกรณีของเหลียนเซียง พระเอกมาหานางเอก เห็นว่านางเอกกำลังกุ้ม จึงชวนออกไปเดินเล่นที่ตลาด แล้วพาแวะที่ร้านชาเล็กๆข้างทาง นางเอกได้ดื่มชาก็ชมว่ารสชาติดี เจ้าของร้านจึงบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ใบชาในการชง แต่เป็นเจียวกูหลัน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นโสมภาคใต้ แต่ราคาถูกกว่าโสมเยอะมาก หลังได้ฟังเจ้าของร้านพูด นางเอกจึงปิ๊งไอเดีย คิดครีมสูตรใหม่ที่ราคาถูกลง แต่ยังได้ผลใกล้เคียงสูตรเดิม นางเอกไปร้านขายยาซื้อสมุนไพรมาเป็นวัตถุดิบสำหรับครีมสูตรใหม่ แต่พบว่าราคาของสมุนไพรสูงกว่าเดิมมาก พอสมาคมการค้ากำหนดราคาใหม่ อ้างว่าเพราะมรสุม การขนส่งจึงทำได้ลำบาก หากร้านไหนขายยาที่ต่ำกว่าที่ทางสมาคมกำหนดก็จะถูกตรวจสอบ ส่งผลถึงชาวบ้านที่ไม่มีเงินซื้อยาในราคาแพง นางเอกจึงแก้ปัญหาโดยการให้ต้นหนของเรือหวนสมุทรออกทะเลขนสมุนไพรและยากลับมาใช้เอง การนำเข้าสินค้าของนางเอกต้องผ่านการตรวจสอบของสมาคม ซึ่งเถ้าแก่หวังต้องเล่นตุกติกอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะอาลาง ซึ่งตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคเจียวหลงคนใหม่ ยังพอมีอิทธิพลอยู่บ้าง เป็นสาเหตุให้พระเอกต้องมาตรวจสอบการทำงานของพรรคเจียวหลง อาหลางช่วยลูกน้องยกของอยู่ที่ท่าเรือ ต้นแขนขวาของเขามีผ้าพันไว้ เมื่อพระเอกเห็นเข้าก็เกิดสงสัย ว่าเขาอาจกำลังจะปกปิดรอยสักเอาไว้ พระเอกขอให้อาหลางถอดผ้าพันแผลออก อาหลางกล้าถอดผ้าพันแผลออก เพราะก่อนหน้านี้เขาได้ทำลายรอยสักของภักชาไปแล้ว เมื่อนางเอกนำเข้ายากับสมุนไพรเอง เธอก็มีวัตถุดิบสำหรับทำครีมสูตรใหม่ แล้วมีมากพอที่จะแบ่งให้ร้านยาสกุลกัวไปขายให้กับคนจน ทำให้ร้านยาของสมาคมที่ขายยาในราคาแพงได้รับผลกระทบ ร้อนไปถึงเถ้าแก่หวัง ต้องพากันมาร้องเรียนกับพระเอกถึงที่ว่าการอำเภอ เถ้าแก่หวังกล่าวหาว่านางเอก เป็นตัวการป่วนราคาตลาด แอบขายเองในราคาถูก ทำให้ร้านยาที่อยู่ในความดูแลของสมาคมขายยาไม่ได้ แต่พระเอกกลับตอกหน้าเถ้าแก่หวัง ว่านางเอกสามารถหายามาได้ในราคาถูก เถ้าแก่หวังก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ปล่อยให้ยาราคาสูงหลายเท่า โดยไม่หาทางแก้ไขแบบนี้ เถ้าแก่หวังหน้าแตกกลับบ้าน แต่ไม่กี่วันให้หลังก็นัดพบกับอาหลาง จ้างให้อาหลางไปปล้นเรือสินค้าของนางเอก อาหลางรับงานนี้เพราะต้องการให้เถ้าแก่หวังเชื่อใจ ส่วนเถ้าแก่หวังก็ใช้งานนี้เพื่อพิสูจน์ว่าอาหลางจะเป็นพวกเดียวกันได้ไหม อาหลางปล้นเรือของนางเอก โดยกำชับลูกน้องว่าต้องการแค่สินค้าเท่านั้น ห้ามทำร้ายคนบนเรือ อาหลางให้ลูกน้องนำสินค้าไปซ่อนที่โกดังแห่งหนึ่งแถวท่าเรือ เพื่อรอเวลาคืนให้แก่นางเอก แต่พอดีว่านางเอกมาขอความช่วยเหลือ ให้เขาช่วยหาสินค้ากลับคืนมา เขาจึงหลอกให้นางเอกไปหาสินค้าบนภูเขา จนบังเอิญได้พบเข้ากับหมู่บ้านสกุลหลิว ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นั่นดูลำบากมาก ทำให้นางเอกต้องคิดว่ามีวิธีอะไรช่วยคนพวกนี้ได้บ้าง ด้านพระเอกตามหาสินค้าของนางเอกคืนมาได้สำเร็จ แต่พอรู้ว่านางเอกขึ้นเขาไปกับอาลาง ก็รีบไปตามตัวกลับบ้าน นางเอกจึงชวนพระเอกหาของไปแจกในหมู่บ้านที่เธอพบ ระหว่างแจกของมีแม่เฒ่าคนหนึ่งตะโกนไล่เธอกับพระเอกให้ออกไปให้พ้น ทำทั้งคู่ยืนงง แต่คนในหมู่บ้านบอกว่าแม่เฒ่าคนนี้สติไม่ดี ขอทั้งคู่อย่าถือสา พระเอกกับนางเอก จึงอยู่แจกของต่อจนหมด และได้สังเกตว่าผู้ชายในหมู่บ้านไม่มีเลยสักคน หญิงคนหนึ่งจึงเล่าให้เธอฟังว่า พวกผู้ชายไปทำงานเป็นลูกเรือ ตอนนี้ออกเรือกันไปหมด บางคนไปหวงโจว ชวนไห่ ไกลสุดก็หวินโจว เมื่อได้ยินว่าไปถึงหวินโจว พระเอกกับนางเอกจึงมองหน้ากัน เพราะเมืองหลวงไม่เคยทำการค้ากับหวินโจว แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ตัดกลับไปที่อาลาง หลังปล้นเรือของนางเอก เขาได้รับความไว้วางใจจากเถ้าแก่หวัง ถึงขั้นได้ป้ายหยกของสมาคมการค้าทางทะเลมาไว้กับตัว สามารถเข้าออกสถานที่ของสมาคมการค้าทะเลได้ทุกที่ ตกดึก ที่หมู่บ้านสกุลหลิว คนในหมู่บ้านพากันนั่งล้อมรอบกองไฟ กินข้าวเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน เพื่อเป็นการขอบคุณพระเอกกับนางเอก นางเอกออกไปเต้นรำรอบกองไฟกับชาวบ้าน พระเอกกลัวไฟก็ได้แต่นั่งมองอย่างมีความสุข แต่จู่ๆนางเอกก็ชวนเขาออกไปเต้นด้วยกัน เธอต้องการให้เขาข้ามผ่านความกลัวนี้ไปให้ได้ พระเอกยังไม่กล้า แต่นางเอกก็พูดให้กำลังใจ จนเขากล้าข้ามผ่านความกลัวภายในใจของตนเอง ออกไปเต้นรอบกองไฟกับเธอ